สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาดักกบนะครับผม ก็ดักกบช่วงนี้ก็ กบจะเริ่มเข้าง่ายเลยครับพี่น้องมื้อนี้ก็นี่นะครับผม ไม้ด้านหลังเฮาเป็นน้ำขอนนะครับผมน้ำเริ่มท่อนมา คนก็เริ่มเกี่ยวเข่ามาแล้วครับนี่ครับเรือมองท่านได้เกี่ยวนะครับเป็นไหหน้า ไหหน้ายัง มีน้ำท่อนมาอยู่แล้วก็มันติดฝั่งทางนี้เป็นหนองนะครับผมขากบมันก็สิเริ่มท่อนลงมา เริ่มถอนลงมา เลาะไกลๆน้องไกลๆห้วยล่องเบิง ว่าสีใดบ่นะครับผม มื้อนี้ผมใส่เป็นเหยื่อปลาเข็งนะครับผม เหยื่อปลาเข็ง เหยื่อปลาเข็งปลาหมอที่หามาได้ น้ำพวกน้ำขอนน้ำหยังมันบืนนี่แหละครับผมเก็บมาเอาไว้เฮ็ดเหยื่อ ก็เขาจะใส่เป็น รอบกบมื้อนี้ใส่เป็นแบบยาวนะครับผม เอามาใส่หาหลัง นี่ครับผมเป็นแบบยาว แบบยาวนี่ข้อดีของมันนะครับผมกะทิ ยามแบบกบมันเข้ามามันสิบ่แน่นนะครับผมมันสิโดดได้นะครับผม สั้นไรมันเทือนเต้นบ่ได้ <laughs> เต้นบ่ได้คันมันเต้นได้มันก็บ่ค่อยขาจังนะครับปกติมันสิขาจังข้อจังยามเข้ามา เหมือนนี้มีแบบยาวมาใส่ลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดไปครับผมไปใส่กบนำกันครับ ลุยกันครับ นี่นะครับ น้ำขอนน้ำ เขาเอิ้นนะ ถอนลงแล้วครับผมเลาะห้วยนี่ครับเห็นบ่ มาทางนี้ก็สิเป็นห้วยเป็นหนองแล้วครับผม นี่ครับผมเป็นหนองน้ำแล้ว นี่ผมสิไล่ไปแจนั่นหลังหนึ่งนะ ก็สิใส่ไปทางนี้นำ ลองเบิ่งนะครับผมว่าสิเป็นจังได ไปครับผมจัดกันครับ พี่น้องเหยื่อเขา ปลาเข็ง เข็งกับ ตัวใหญ่อยู่เด้ตัวน้อยตัวใหญ่สลับกันไป ดินอยู่นี่ เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งหลัง ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิ ขอใส่เลาะไปเรื่อยๆนะครับว่าสิ ได้ใส่หมองได้อีกนะครับยังอีกอยู่3หลัง เอามาหาหลัง จังถามมาลุ้นผลงานกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิง รอบกบนะครับผมรอบกบหรือว่าแงบกบที่เขาใส่ไว้ หิมหนองนะครับไปครับผมไปลุ้นไปชมน้ำกันครับสิได้ต้นได้โตวะ มีกบบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> นี่บ่มีแต่ปลาดิน นั่นโอ้ มีอยู่ครับผมมีอยู่ นี่ครับ สองตัวนะครับหลังนี้ สองตัว ครบตัวงามอยู่ครับ สองแต้มครับพี่น้อง เมา นี่นะนี่เห็นบ่นี่ กบได้เด็กกบได้ กบ นี่ครับผมตัวแรกครับ ฟอง ง่ายไหม ตัวสองครับ เหยื่อเขาเอากลับคืนกัน กลับคืนกลับคืน สมุนเมา <laughs> โอ้ย นอนเฝ้าดีเถอะละ หลังนี้ มีบ่ล่ะครับ อ๋อหลังนี้ก็มีครับ หลังนี้มีหนึ่งตัวครับ นี่ครับผมกบหนึ่งตัว ได้ละ งามครับ เหยื่อเทลงไป เหยื่อเก็บขึ้นครับ ไปครับผมลุยต่อ หลังนี้เป็นจังไดแล้ว เขาเพิ่นพวกเกี่ยวแล้วตัวนี้ โอ้ยหลังนี้ บ่มีครับ มีแต่เหยื่อเฮา หลังนี้บ่มีเลย เหยื่อขึ้นครับ ครับผม เลาะหิมหนองเลย <laughs> เป็นนาหิมหนองนะครับ น้ำมันยังเจาะแจะๆอยู่นำหมู่นี้นะครับ ถ้ากบมันถอนลงมาหนอง มีบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ ปลา <laughs> เข็งน้อย เหยื่อหลายปานนี้มันเข้ามาบ่ล่ะ อ๋อ เข้ามาพี่น้อง นั่นเข้ามาตัวหนึ่งครับ นี่ อ้วนตุ๊บเลย อ้วนตุ๊บเลยครับ หนึ่งตัวอยู่ครับผม ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ครับ ตัวใหญ่นะพี่น้อง สวยๆ เต็มกำ ไป ตามด้วยเหยื่อ หลังสุดท้ายแล้ว โอ้ โอ้ หลังนี้เป็นตาเงียบ โอ้ นี่บ่เงียบครับ โอ้โห อ้วนตุ๊บคือกันครับพี่น้อง นี่ เบิ่งครับโตกบ โตใหญ่เด้ครับพี่น้อง กบยามนี่ โอ้โห ท้องแหม มากิน <laughs> มากิน กินจนท้องสิแตกนะพี่น้องนะ กินจนท้องสิแตกเลย เก็บ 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 เหยื่อมาก่อน เหยื่อมาก่อน ก็เอาเหยื่อลงไปก่อน กบมา เบิ่งอะครับผม ท้องเพิ่น กินจนท้องสิแตกเว้ย กินคักกินแน่แท้ คักกินแน่แท้ เก็บเหยื่อไปนำครับพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันเอาไปปล่อยไว้สระเฮาได้ เดี๋ยวผมล้างก่อนครับ ให้พี่น้องสรุปผลงานเนาะ <laughs> ตัวนี้ท้องแบบพอสิแตกครับ มันกินหลายนี่ กบมันจะตัวท้องไข่ๆ ใหญ่ๆ ได้ห้าโตนะครับผมนี่ สรุปกะนี่ผมมีเหยื่อนำ เหยื่อผมก็เอากลับคืนครับ เนี่ย ปลาเข็งตัวใหญ่สิปิ้งได้อยู่ เอาใส่ให้มันดิ้นหลายๆ นะครับ ปลา ไอ้กบมันจั่งเข้ามา ครับผม บ่เป็นตายั่งแต่ท้องไข่หลาย กินหลาย นี่นะครับผม ผลงานเฮา กบห้าโต ก็มีเหยื่อมานำ ประมาณนี้ครับผม นี่แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆ หาอยู่หากินนะครับ กับบรรยากาศน้ำเริ่มท่อนแล้ว มันสิท่อนลงห้วยลงหนองครับผม กบมันก็สิไล่ๆ ลงมา ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม หาอยู่หากินก็ใส่ส่ำนี้ก็พอได้กินแล้วครับผม ดักกบ โดยวิธี เอาไว้ง่ายๆ เป็นวิธีเอาเปรียบกบอย่างหนึ่งนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ